เอออ่ะ สวัสดีครับกลับมาพบกับพี่กิจที่ช่องC two Kun เดี๋ยววันนี้เรามาลองขับ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น กันดูนะ โอ้โหไปเก็บตังค์ซะหน่อยครับทุกคนครับ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น สีแดงโอ้โหเหมือนรถของดอมใน The Fast ภาคแรกเลยครับทุกคนนะ ไปเก็บตังค์กันหน่อยนะ ตังค์ไม่ค่อยมีแล้วครับ สีแดงนี่แจ่มไม่เบาเลยครับ Mazda อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ลายนี้แม่ แจ่มแจ่ม ว้าวว้าวอ่ะปล่อยกัน เอาที่เท่าไหร่ดีนะ ไม่ได้ตั้งความยากไว้สูง เก็บตังค์แล้วครับเนาะโอ้ด่านนี้อ่ะ ลองดูลองดู ไปขอที่หนึ่งจะได้เอาตังค์ไปอัพรถไปได้ยัง มามา โอ้โหสองข้อสองข้อ ไปไปเอาโค้งแรกเลยเหรอ โอ้โหทางโคตรเคี้ยวเหรอเนี่ย โอ้ดิบดิบดิบ โอ้โหไม่รอกันเลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้มันวิ่งชิวไอ้สองคันหน้าเนี่ย เอาเฮ้ยหักเลี้ยวแล้วไม่เลี้ยวอ่ะโอ้โห พวงมาลัยดื้อครับ ดิฟไม่ขึ้น ไปไหนแล้วเนี่ยได้ที่สามได้ตังค์กี่บาท โอ้โค้งแรงครับข้างหน้าหักศอกเลยหักศอกเลย โอ้โหเสาไฟเราเก็บเรียบครับ เสาไฟอยู่ตรงไหนมีเราเก็บเรียบ เราเก็บเสาไฟเรียบครับทุกคนครับ ดิบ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  โอ้ อืมขอที่สามนะอย่ามาแซงนะคันนี้นะ โอ้ย อ้าวอ้าวเขาใช้สมาธิว่าจะโมว่าจะโม ดิบไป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  อย่าอย่าพิจแซงอย่าพิจแซง ก็ดิบได้นิดหน่อยครับอืมห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วเหลืออีก กี่รอบหนึ่งรอบไหมทุกคน หนึ่งรอบใช่ไหมครับ โอ้ยควันเขียวเร่งตามได้ที่สามอย่าง อย่างธรรมดานี่ก็ที่สอง โอ้ยไม่ได้เล่นนานไม่ได้นาน กลับมาดิฟกลับมาดิฟอืมเลี้ยวขวาเหรอเนี่ย รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายครับทุกคนครับรอบสุดท้าย โอ้ยที่หนึ่งที่สองอยู่ไหนอ่ะโอ้ทิ้งห่างรอกันหน่อยก็ไม่ได้ รอกันหน่อยครับเอ้ย ไม่รอกันเลยนะเนี่ย โอ้อยู่ไหนเนี่ยเอ้ย เอาที่สามไปกินได้กี่บาท โอ้โค้งสุดท้ายแล้ว โอ้ยิบสไตล์ปัดเลยครับทุกคนครับอืม ที่สามก็ได้อะอ่ะอ่ะ โอ้โหให้ก็ห้าร้อยเมตรห้าร้อยเมตร บู เอ้ย เห็นไหมในที่สาม ดังเท่าไหร่ ฮะว่าว่าไงว่าไง ในที่สามครับสามนาทีสิบวิครับได้เท่าได้ตังมาสองหมื่นสองถ่ายภาพเซลฟี่ซะหน่อย <laughs> โอ้โห นะ โอ้ได้มาแค่นี้ก็ พอแล้วครับทุกคนครับทดลองทดลองทดลองโอเค คลิปนี้ลาไปก่อนครับทุกคนครับสวัสดีครับ